พี่น้องมาชมบรรยากาศนะคะ ช่องครูลี มาที่วัด นี่เป็นบรรยากาศในวัด อืม อืม ลงไปทางนู้นมันจะได้ไปเจอไปไหม ไปอีกไหม
ไม่ไปแล้ว
ไม่ ไม่ใช่ไม่ อ่าซึ่งวัดนี้นะคะก็จะจิตมีจุดชมวิวนะคะ แล้วก็ทุกคนใฝ่ฝันที่จะมาเพราะว่า
วัดนี้ก็จะเดินทะลุมาก็จะเห็น
อ่าเป็นวัดเก่าแก่
เห็นทะเลนะคะ
นะคะที่มีคนนิยมมาขอพรก็คือมาขอขอลูกนะคะแล้วก็อยู่ริมทะเลนะคะวัดแฮดงยงกุงซาเนี่ย
นี่ค่ะ ไปค่ะพาเดินต่อนะคะ
จะเป็นวัดเก่าแก่นะคะสร้างตั้งแต่ปี หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบหก
อืมไปดู นะคะ
นะคะอยู่ริมทะเลแล้วก็ติดกับหน้าผานะคะมีเรื่องเล่าอีกมากมายนะคะ
อืม เป็นหาด สวยงามค่ะ
มาถึงที่ เราต้องมาให้ครบนะคะ เพราะว่าวันนี้ทริปนี้เป็นวันนี้พาเที่ยวเป็นวันสุดท้าย พยายามที่จะ เดินให้เห็นบรรยากาศเนาะ มาทั้งทีนั่งเครื่องบินมาตั้งไกลนะคะ ก็ต้องจัดไปค่ะ น้ำทะเล นะคะ ดูบรรยากาศ นี่ค่ะเห็นแล้วความสวยงามนะคะ นี่ก็เดินมาได้นี่ก็เป็นพระพุทธรูปนะคะ อืม สาธุ นู่นวัดนะคะ สวยงามมากค่ะ เดินไปอีกค่ะแล้วก็ไปถึงยอดตรงนั้น บรรยากาศน้ำทะเลนะคะ รอบ บรรยากาศนี้นะคะ ประภาคาร
나 이제 손 저쯤
ค่ะ นี่แหละ นี่มองไปข้างล่างนี่ค่ะ นักท่อง ช่องครูลีวีระศรีสะเกษนะคะอ่านี่พระพุทธรูปองค์ใหญ่ อ่า สาธุนะคะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทำอะไรให้ราบรื่นเด้อ นี่ค่ะ บรรยากาศเดินไปทะลุไปถึงนู่นเลยค่ะ
นู่นค่ะ
เนื่องจากเป็นวัดเก่าแก่นะคะ
ไปถึงวัดโน้นเลยนะคะ
ก็สังเกตว่าจะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวต่างชาติแล้วก็
นี่ก็อีกองค์
ในเกาหลีเองนะคะก็ชอบที่จะมาที่วัดนี้นะคะ
ขอพร
ในช่วงขึ้นปีใหม่ก็จะมารับแสงพระอาทิตย์อยู่ที่วัดนี้ค่ะ
ไปหวานกับเขาเนี่ยเด้อ
ชาวเกาหลีจะนิยมมาที่นี่นะคะ อ่าบรรยากาศรอบๆ
ลอดถ้ำนะคะ
แล้วก็เป็นสะพานเป็นบันไดให้ก้าวขึ้นไปเป็นขั้นๆนะคะ จะเดินอ้อมไปอีกด้านหนึ่งก็ได้นะคะ แต่ย้อนกลับทางเดิมค่ะ นี่ค่ะ
ไป ถ่ายกันไปถ่ายกันมา นี่ฮะ เออ แกะสลักหินอย่างดีเนาะ โอ้ หอบเลย น้องแอนอยู่ไหนอะ ไป ความอยากได้พ่อ พ่อ ลูกก็ไปสองหมื่นแปดที่นี่สองร้อยกว่าบาท ใช่ไหม ไว้ไหม เขาอยากได้ให้ค่ะ เนาะ นี่วัดนี้ เป็นวัดเก่าแก่ ตัวนี้ปีปีกุล ฮะอันนี้ปีจอ ปีไก่ ปีลิง นี่ปีลิง ใช่ไหมคุณตา นี่ปีลิงนี่ปีอะไรเนี่ย ปีหนูชวดฉลู ขานเถาะ ปีเสือ มาโลงมาสิง มาเมียมาแม่ เฮ้ยพ่อมีเสือ โอ้ขึ้นไปข้างบนนะสวยมาก Yes นี่ฮะ นี่ตัวนี้เต่า โอ้เต่าเต่าเต่า โอ้สุดยอด ได้เดินไปแค่นี้ก็ถือเป็นบุญแล้ว มีโอกาสจะมาใหม่ บรรยากาศดีเด้อเกาหลี ของกินเขาอร่อยเนาะ ไม่เหมือนไม่เหมือนฮ่องกงคนละแบบนะคะ เมื่อต้นปีไปฮ่องกงมานะคะ แต่จะปลายปีมาเกาหลีใต้ เมือง ปูซานนะคะนี่ผลไม้ค่ะ ผลไม้ปั่น มีหมดฮะ เครื่องรางของขลัง นี่ โอ้ ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง นาฬิกา นี่ก็ของกิน น้ำขนม หอมเลยนะ นี่เขาขายอะไร
อ๋อหมื่น
นี่ปลาหมึกมั้ย ใช่ไหม นี่อะไร อืม เอา อืม ดอกทานตะวัน ลูกชิ้นปลา นี่ลูกชิ้นปลาใช่ไหม ว้าว น่าอร่อยเนาะ
แม่กินไหม
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ดอ่ะโอเค
โอเค two two โอเค Yeah, one.
ไม่รับประทาน แต่อร่อยอยู่แล้ว
Yeah, four thousand. How much?
แม่รับ
มากันเนี่ยแหละ
ใช่เท่าไหร่อ่ะ
อ่ะ
Four thousand.
พ่อใส่ให้หน่อย ตาใส่ให้หน่อย นี่หาเราซื้อทานเลย
ไม้สีแดง
โอ้ อืมอันนี้เผ็ดหรือไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดเลยอร่อย
โอ้กินกันจน
อร่อยมาก
อ้าวทำไมไม่เอาอีกไม้อ่ะ
เขาขายไม้เท่าไหร่อ่ะ
หนูหนูไม่เอาเป็นแท่ง
สองพัน
เติมพลังก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ในช่องครูลีวีระศรีสะเกษ Official นะคะ
นั่นไงเขาขายเป็นถุง
ก็จะทยอยลงคลิปไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมดนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม ใครที่เข้ามาชมก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ
นั่งกินกันพ่อบ้าน
ร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนนะคะ
ช่องครูลีวีระศรีสะเกษ Official คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะคะ
สาธุนะคะสาธุขอพรนะคะ
กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ
ที่วัดนี้นะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ